อืม เจ้าจะมาทำอะไร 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 ฮะ
เอ้ยถ่ายรูปพี่เฮง
ว่าไงนี่คนที่เล่นปิงเสียงโคตรโคตรโอ้โห
ถ่ายเธอยังถ่ายเธอ เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บเจ็บเจ็บอย่าอย่าสปานะอย่าสปาเห็นไหมเจ้าหมู
ลบ ใคร เรียกถ่ายชอบดีเรียกถ่ายชอบดี
ดูดูดู ไปไปน้องชมซูมเข้าไปซูมเข้าไป
ถ่ายถ่ายชอบดี
วันนี้คือยายสวยนะคะยายสวยยายสวยกำลังสอนพี่อยู่ค่ะ
เรียกถ่ายทำไม ว้าย
ไม่ชอบเปิดหำด้วย ไม่ชอบเปิดหำด้วย จริง
ทำไปทัวร์กัน
โอเคแค่นี้นะครับ